สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี เพื่อนำไปปลูกและขยายผลณศูนย์ฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงชำผักแพว มิตรภาพเริ่มต้นที่สระบุรี วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดสระบุรีจำนวน 270 ต้น แบบคละชนิด แก่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี โดยมีนายวรงค์แสงเมืองพัฒนาการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลจากมูลนิธิชัยพัฒนา มอบให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี จัดขึ้นณศูนย์ฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงชำผักแพว หมู่ที่ 7 ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และได้รับเกียรติจากผู้จัดการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ซึ่งเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธี ในการนี้พัฒนาการจังหวัดสระบุรีประธานในพิธีได้ดำเนินการมอบกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีให้แก่พัฒนาการอำเภอทั้ง 13 อำเภอเพื่อให้ศูนย์ฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงชำผักแพวได้นำไปปลูกและขยายผลต่อไป สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ได้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ขอรับการสนับสนุนกิ่งพันธุ์ไม้ผล เพื่อนำมาปลูกและขยายผลเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนปอลูกไม้ผลไว้บริโภค หากเหลือก็สามารถจำหน่ายหรือแปรรูป เพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน โดยมีพื้นที่ปลูกประมาณ 6 ไร่ณศูนย์ฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงชำผักแพว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ได้พัฒนาพันธุ์พืชและมอบให้เกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่อยมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริโดยมูลนิธิชัยพัฒนา ในองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มอบกิ่งพันธุ์ไม้ผลให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ได้นำไปปลูกและขยายผลต่อไป
ซึ่งวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรีนำทีมโดยท่านวรงค์